สวัสดีครับพี่น้อง โอ้บ่ได้พ้อกันโดนคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปสิเกือบเดือนแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าเทิงไปเฮ็ดงานลงบล็อกแล้วก็ในเพจไอ้ในเพจภาษาญี่ปุ่นน่ะนะครับ ผมเห็นเขาเจ้าลงคำศัพท์ไปนะครับ เกี่ยวกับพวกการแต่งงานนะครับคำศัพท์ของภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่งงานคันที่เราสิได้ยินแบบผ่านๆหูนี่ก็คือเก็กคงนะครับเนาะเก็กคงก็คือการแต่งงานนะครับผมเก็กคงชิมัสก็คือการแต่งงาน แต่รู้บ่ครับ แค่คำข้างหลังก็เป็นคำว่าแต่งงานได้นะครับคำว่าคง โค้ง คงซื่อนี่อันนี้ก็คือแต่งงานนะครับผม แล้วแต่งงานมันมีแบบใดแหน่ แต่งงานใหม่เพิ่งแต่งงานการหย่าร้างนี่มันมีอิหยังแหน่จั่งซี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังใน อี พี นี้นะครับ ที่เรารู้จักกันที่ผมเว้าว่าหั้นเลยก็คือง่ายๆคงก็คือการแต่งงานนะครับผมคง แต่คันสิให้เว้าแบบเข้าใจนะครับเราสิไปเว้าคงให้คนญี่ปุ่นเลยมันบ่เข้าใจนะครับ ต้องเก็กคงจั่งสิเข้าใจ แต่คันเราเว้าในความศัพท์ที่เราสิเรียนนะครับคำว่าคงซื่อๆนี่ก็คือแต่งงานเหมือนกันนะครับ การแต่งงาน การขอแต่งงานเนี่ยครับ การที่เราสิไปขอแต่งงาน ผู้ชายขอแต่งงานผู้หญิงนะครับคิวคงคิวคงคิวคงการขอแต่งงาน คือการเราสิไปขอผู้หญิงมาแต่งงาน หรือขอผู้ชายแต่งงานนะครับเนาะคันเราแต่งงานกับคนต่างชาติเดะอย่างเช่น ผมแต่งงานกับคนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแต่งงานกับคนไทยอิหยังจั่งซี้นะครับ คือคือต่างชาติแต่งงานกัน เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะครับโคคุไซเก็กคงโคคุไซเก็กคงโคคุไซเก็กคงนะครับเพิ่งแต่งงานเนี่ยครับเพิ่งแต่งงานล่าสุดในเดือนนี้หรืออาทิตย์นี้เพิ่งแต่งงานนะครับคำศัพท์ก็คือชินคงชินคงชินคงนี่ก็คือเพิ่งแต่งงานนะครับเดคิคงเดคิคงเดคิคงก็คือการท้องก่อนแต่งนะครับผมก็คือมีลูกก่อนแต่งงานนั่นล่ะแล้วคันเราแต่งงานตอนอายุหลายๆเดะสมมุติว่าเราเฒ่าแล้วเราแต่งงานจั่งซี้นะครับคำศัพท์มันก็คือบันคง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 นะครับ ก็คือการแต่งงานตอนที่อายุหลายแล้ว การแต่งงานแล้วก็แบบบ่ได้อยู่นำกันเนี่ยครับก็คือการแต่งงานแล้วก็บ่ได้อยู่นำกันนะครับโชโชมาสุคงโชมาสุคงแม่นครับอ่านยากแหน่นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็คือการแต่งงานโดยที่เราบ่ได้อยู่นำกันครับแต่คันเราสิปะกันนี่ครับปะภาษาอีสานนะครับคันปะกันหย่าร้างหย่าร้างนะครับ ก็คือลีคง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 นะครับ แต่งงานใหม่เดะคันผมเดาบ่ผิดนะครับ คือเราเรามีแฟนแล้วเราก็แต่งงานใหม่ก็คือไซคงไซคงไซคงมื้อนี้ก็เอาคำศัพท์ง่ายๆก่อนนะครับเนาะเดินสายเล่นดนตรีนะอยู่จังหวัดลำปางนี่นะครับอู้ม่วนคักช่วงสงกรานต์ว่าหั้นเนาะครับเนาะคือแบบตั้งแต่วันที่แปดเมษาจนเนี่ย จนถึงสิ้นเดือนนี่ก็ยังมีงานตลอดนะครับเนาะก็ม่วนลำปางทางภาคเหนือมันก็เป็นพวกรำวงซะส่วนหลายนะครับเนาะมื้อนี้อยู่โรงบาลค่ายสุรศักดิ์นะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ก็คือมาพา ไอ้ผู้สูงอายุมาหาหมอนะครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมทุกๆ อี พี เลยนะครับผมบ่ว่าสิผมโพสต์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็มีคนติดตามแล้วก็ มื้อนั้นไปเล่นดนตรีก็มีคนที่ เอฟ ซี นะครับเขาบอกว่า เอฟ ซี คันเว้าง่ายๆก็คือทักทายนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆก็จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับเด้อช่วงนี้โควิดก็ได้ยินข่าวว่ากลับมาอีกแล้วเด้อแล้วก็ร้อน ร้อนคักร้อนแน่นะครับอำเภอเถินเป็นห่วงหลายๆครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม
ก็เพราะรักทั้งใจที่ฉันมีใจดวงนี้ฉันมีแค่เพียงเธอไม่ว่าจะเจออะไรแต่ฉันก็พร้อมจะไป หาเธอ